สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเก็บการ์ดเข้าแฟ้มนะคะ การ์ดที่เราจะมาเก็บวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการ์ดที่เราแกะได้จากอัลบั้มนะคะ แล้วก็เป็นการ์ดที่เราแกะพัสดุไปรอบที่แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บใส่ลงในแฟ้มกันเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่าที่ไปที่มาของการที่เรา ทำไมถึงได้มาติ่งวง SEVENTEEN นะคะ แล้วก็ประวัติการซื้อการ์ดแพงไหมเคยโดนโกงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ การ์ดใบไหนที่แกะได้จากอัลบั้มบ้างนะคะ ก็เริ่มจากของ UG นะคะ การ์ด Your Choice นะคะ อันนี้การ์ดอัตกานะคะ ต่อไปอันนี้เป็นอัตกา World Carrot นะคะ อันนี้เราทำไว้สำหรับ comeback ที่จะถึงนี้นะคะทุกคน ก็ของ UG ก็หมดแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ของ member อื่นๆนะคะ เป็นการ์ดของพี่คุปนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ Director Cut นะคะ เราชอบใบนี้มากเลยทุกคน อันนี้เราเพิ่งได้เก็บการ์ดเก่าๆนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ทำช่องสำหรับไว้ใส่ การ์ดเก่าๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปจะเป็นของโฮชินะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นของแถมนะคะของ Weverse Shop นะคะ การ์ดของแถมจากเว็บหรือว่าของแถมจากร้านนะคะ เราจะมาใส่ไว้กับ แยกต่างหากกับการ์ดในอัลบั้มนะคะทุกคน ต่อไปจะเป็นของน้องดีโน่นะคะ อันนี้จะเป็นการ์ดแฮงการีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการ์ดของ member อื่นๆนะคะ ที่เราแกะได้จากในอัลบั้มนะคะทุกคน อันนี้คือการ์ดที่เราแกะได้นะเราลืมให้ดู The8 นะคะ Your Choice ต่อไปของเบอร์นอนนะคะ ทุกคนต่อไปเป็นเรื่องของราคาการ์ดนะคะ ก็ส่วนมากการ์ดที่เราเจอที่เราได้มานะคะ ราคาก็อยู่ประมาณ100กว่าบาท หรือว่าไม่เกิน200นะคะ เท่าที่เราจำได้นะทุกคน เพราะว่าเราต้องขอโทษจริงๆ คือเราเป็นคนความจำไม่ค่อยดีนะคะ นั่นแหละทุกคน อันนี้เราซื้อมานะคะ2ใบนี้เนาะ ตอนนั้นราคาน่าจะประมาณ150หรือ130เนี่ยแหละทุกคน รวมส่งนะคะ ประมาณหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็ การ์ดอาจูไนนะคะ อันนี้เราซื้อมา คือหน้านี้ทั้งหน้าคือเราซื้อมานะคะ ใน ราคาประมาณ อันนี้น่าจะประมาณอาจูไนเนี่ยนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแพงอยู่ ประมาณ190หรือ200นี่แหละที่เราซื้อมานะคะ รวมส่งนะคะ ส่วนมากการ์ดที่เราได้มาจะเป็นการ์ด ราคารวมส่งนะคะ ทุกคน ส่วนมากการ์ดของแซปอะ SEVENTEEN จะราคาจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เราไม่รู้ว่าของวงอื่นจะแพงไหมการ์ดของ SEVENTEEN นะคือราคาไม่แรงนะคะ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ถ้า ใบที่แรงๆก็จะมีพวกการ์ด อัลบั้ม Japan นะคะ การ์ดจะแพงมากๆ ที่เราเจอมาก็ประมาณ400อะแพงสุดสำหรับเราคือ400นะคะทุกคนที่เราเจอมานะ แล้วก็หน้านี้ จะมีใบหนึ่งที่เราแกะได้ จากอัลบั้มนะคะ ทุกคนก็จะเป็น ใบนี้นะคะ ที่เหลือนี่ก็คือซื้อมานะคะ ทุกคน ราคาก็จะอยู่ที่ใบละ120ประมาณนี้ ส่วนอันนี้คือ มีตำหนินะคะ ทุกคน ตอนแรกอะเราไม่รู้ว่าการ์ดมันมีตำหนิ คือทางร้านเขาไม่ได้แจ้งเรานะคะว่า เนี่ยมันมีรอยนะ ไม่ได้แจ้งเราเลย เราก็แบบได้มาคือแบบเฮ้ย เราก็คือ เราไม่เป็นคนไม่เรื่องมากอะจริงๆเราได้มาเราก็ไม่อยากเสียเวลาเนาะไม่อยากเสียเวลาไปแบบ ไปส่งคืนหรือว่าไปอะไรกับเขามากมายก็คือมันก็ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะอะไรประมาณนี้เราเป็นคนที่ไม่ค่อยอะไรไม่เรื่องมากถ้าไม่สุดจริงเราจะแบบ ไม่ยอมนะถ้าไม่สุดจริงอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละทุกคน ต่อมาหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็ซื้อมาเหมือนกันซื้อมาทั้งหมด ใบละประมาณ110 บาท120รวมส่งนะคะ เราขอไปแบบเร็วๆเลยเนาะ หน้านี้มหากาพย์การ์ดมากทุกคนเป็นการ์ดอัลบั้ม Unearth นะคะ เป็นการ์ดที่แบบเป็นอัลบั้มที่แบบมีการ์ดเยอะที่สุด คือแบบตอนแรกว่าจะไม่เก็บแล้วแล้วคือมันเก็บไม่ไหวก็คือแบบมันเยอะเกินเก็บจนท้ออ่ะตอนนี้ก็คือแบบอุ้ยการ์ดหล่น ช่วงนี้หยุด Unearth ไปก่อนหยุดตามหาไปก่อนนะคะทุกคนเพราะว่ายังไม่ไหวตอนนี้คือยังไม่ไหวก็คือ comeback ใหม่ก็มาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะการ์ดก็คือเก็บไม่ไหวไม่ไหวแล้วนะตอนนี้ก็คือแบบ พัก Unearth ไว้ก่อน อันนี้ก็ซื้อมานะคะ หน้านี้ก็อันนี้ใบนี้ก็ซื้อมาเหมือนกันก็ราคาก็อยู่นั่นแหละทุกคนประมาณ110 120 130ยังไม่รวมส่งนะแล้วก็ใบสองใบนี้ เราสั่งแกะจากร้านไปนะคะ <coughs> ตอนนั้นสั่งอัลบั้มเนาะอัลบั้ม Semicolon มันก็เลยสั่งแกะไปเลยขี้เกียจมาลุ้นนะเพราะเราเป็นคนที่แบบ นกเมนอยู่แล้วทุกคนใครที่ตามเราอะเราจะรู้ว่าเราแกะอัลบั้มมาคือน้อยมากที่เราจะได้อุจิ ก็คือนกมาก ส่วนหน้านี้ใบที่เราแกะได้จากอัลบั้มนะคะทุกคนก็จะเป็นใบนี้ สีช่องอูจีนะคะก็ถือว่ายังมีดวงอยู่ นิดนึงก็ยังมาหานะคะที่เหลือเนี่ยก็คือ แลกไปบ้างแล้วก็ซื้อไปบ้างนะคะราคาก็อยู่ประมาณ100กว่าบาทนะคะทุกคน อันนี้ก็คือซื้อมานะคะทั้ง4ใบเนี่ยคือเรา ซื้อมาจากเว็บ Mercari นะคะทุกคน ตอนนั้นเราหารไปเนาะส่วนอันนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่าเราซื้อไปในราคาเท่าไหร่น่าจะมาเซตเดียวกันกับไอ้นี่แน่เลยถ้าเราจำไม่ผิดนะไอ้ตัวเนี้ยเพราะว่าเนี่ยมันมีตรงนี้ มาเซตเดียวกันเลย แล้วก็อันนี้เราข้ามนะคะมาถึงหน้านี้นะคะอันนี้ก็นี่แหละที่เราบอกว่าแรงที่สุดสำหรับเราใบที่ราคาแพงนะคะก็จะเป็นการ์ดอัลบั้ม Japan นะคะการ์ดญี่ปุ่นเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าทำไมการ์ดญี่ปุ่นต้องแพงเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม นั่นแหละทุกคนเราก็เลยแบบว่าจะเก็บเท่าที่เราอยากเก็บจริงๆนะคะ บางใบเนาะเก็บเฉพาะบางใบตู้ไม่ไหวนะคะทุกคนตู้ไม่ไหวจริงๆอันนี้เป็นการ์ดของแถมนะคะ ส่วนหน้านี้ก็ซื้อมาทั้งหมดนะคะ ก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีใบหนึ่งที่ราคาไม่ถึง100อะประมาณ80กว่าบาท น่าจะเป็น ใบไหน น่าจะเป็นใบนี้นะคะ ส่วนหน้านี้นะคะซื้อมาทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็เอาเท่าที่เราจำราคาได้แล้วกันเนาะ การ์ดแถวล่างเนี่ยจะราคาประมาณ70-50 บาทอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็หน้านี้ใบนี้นะคะจะเป็น การ์ดเขาเรียกว่าการ์ดอะไรอะทุกคนเราก็จำไม่ได้อีกคือมันแบบ มันเป็นการ์ดที่เขาเรียกว่าอะไรคือการ์ดหน้าคอนอะ การ์ดญี่ปุ่นหน้าคอนที่เมื่อก่อนแม่ค้าเขาจะแบบทางร้านเขาจะไปหน้าคอนแล้วก็ไปรับหิ้วพวกการ์ดอย่างเงี้ยมานะคะทุกคนแล้วก็1ซองมันจะมีแบบว่าประมาณ1ซอง3ใบ1ซอง5ใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือร้านเขาจะแบบว่าซื้อมาแกะมาแบบลงมาขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การ์ดอันนี้ก็ เหมือนจะราคาแพงอยู่นะอันเนี้ย180กว่าบาทเกือบเกือบ200อะตอนนั้นที่เราได้มานะ ส่วนอันเนี้ย180ที่เราจำราคาได้เลยนะคะ แล้วก็หน้านี้จะเป็นการ์ด World Tour นะคะอันนี้ราคาก็ไม่ถึง200นะคะก็ประมาณ180 บาท อันนี้การ์ดคล้ายๆกับการ์ดหน้าคอนกันนั่นแหละทุกคน ตอนนั้นซื้อมาก็ราคา100กว่าบาทเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นการ์ดกระลัดแลนนะคะทุกคน การ์ดกระลัดแลน เราเคยซื้อมาเป็นแบบว่าในซองจะมี3ใบอะ อันนั้นคือเราซื้อมาแล้วเราเปิดไม่ได้เมนตัวเองนั่นแหละทุกคนเราก็ไปหาแลกมาเนาะ อันนี้ก็คือซื้อมา อยู่ที่ 70-80 นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการ์ดพวก Season Greeting แล้วก็เป็นการ์ด พวกที่เราซื้อแบบพวก The Sam อะไรเงี้ยส่วนพวกนี้เราจำราคาไม่ได้แล้วนะทุกคน อันนี้เราหารกับ คนในทวิตไปนะคะ น่าจะประมาณ 70 บาทนะคะทุกคน แล้วก็หน้านี้ก็จะเป็นพวก การ์ดจิปาถะในอัลบั้มนะคะทุกคนเนาะ อันนี้เราก็เป็นการ์ด Season Greeting เหมือนกันเนาะปี 2018 นะคะ อันนี้ก็ไปหาซื้อมาเหมือนกัน น่าจะไปแล้ว 80 บาทมั้ง แล้วก็อันนี้จะเป็นการ์ด DVD คอนนะคะ การ์ดนี้ก็แอบแพงอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าเราจำราคาไม่ได้ มา2ใบนี้นะคะ ก็ซื้อมาเนาะคล้ายโพลารอยด์ คอนเสิร์ต โพลารอยด์ World Tour นะคะ ราคาเราจำไม่ได้จริงๆนะทุกคนนะเนี่ย2ใบนี้คือจำราคาไม่ได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระดาษแลนเนาะ เราซื้อมาเป็นชุดของมันอยู่แล้วนะคะ ชุดหนึ่งเซตหนึ่งก็จะมีครบ 13 member นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกการ์ด โปสเตอร์ มินิโปสเตอร์จิปาถะในอัลบั้มนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นของแถมจาก Weverse นะคะ Weverse Shop นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น กระดาษแลนเนาะ ตอนแรกใบเนี้ยคือตกใจมาก คือได้มาทุกคนเห็นปะ feel มันแบบเหมือนแบบเป็นร้านทั่วไปอะอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบยังแอบสงสัยอยู่ ตอนนี้ก็คือปัจจุบันนี้ก็ยังสงสัยว่า อันเนี้ยคือเราได้มาแบบของแท้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วแบบมันก็บางมากเลย เนี่ย แล้วมีแบบนี้มาอีก คือทำให้แบบว่า เฮ้ย เกาหลีเขามีแบบนี้หรอ หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีใบนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะคะว่า อันเนี้ยคือมันเป็นของแท้หรือเปล่านะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ จะเป็น <coughs> การ์ดของน้องแฮชานนะคะ ไม่รู้เขาเรียกการ์ดหรือว่าอะไร มินิโปสเตอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้ เราได้มาจากน้องเป็นของขวัญวันเกิดของเรานะคะ เนาะ โอเค ของอูจีก็จบนะคะทุกคน คนเราขอคร่าวๆเลยละกัน คือถ้าแบบว่า ให้ดูหมดทุกคนอะให้ดูหมดทุกการ์ดคือมันน่าจะนาน เราจะบอกเลยแล้วกันว่าอันไหนที่เราแกะได้นะคะ การ์ดที่เราแกะได้นะ นี่นะของพี่ฟุกใบนี้นะคะ เราเปิดได้จากอัลบั้มเนาะ เป็นการ์ดแฮงการีนะคะ แล้วก็จะมีของโฮชินะคะ มีใบนึงที่เราแกะได้จากอัลบั้มแฮงการีนะคะ การ์ดใบนี้ เราแกะได้เนาะ ของน้องดิโน่นะคะ ที่เราแกะได้ก็คือนี่แหละทุกคน สามใบนี้เลย เราแกะได้นะคะ อันนี้ของพี่ฮันก็แกะได้ ก็หน้านี้ก็คือของพี่จุนนะคะ ก็คือแกะได้จากอัลบั้ม หน้าหลังๆมานี่ก็คือแบบว่าของคนอื่นนี่ก็คือแกะได้จากอัลบั้มหมดเลยนะคะ โอเคทุกคน แล้วก็เราจะมาเล่า เกี่ยวกับ เราจะมาเล่า ที่ไปที่มาที่เรามาชอบ SEVENTEEN นะคะ ก็ คือเราเป็นคนที่แบบง่ายๆอ่ะ คือจะติ่งก็คือติ่งเลยก็คือติ่งแบบง่ายๆมีวันหนึ่งที่เราแบบว่า ฟังเพลงอยู่ใช่ไหมฟังเพลงอยู่ดีๆตอนนั้นคือแบบน่าจะติ่งGOT7อยู่นั่นแหละทุกคนตัดมาตรงที่เรานั่งฟังเพลงอยู่นะคะตอนนั้นเราก็ฟังไปเรื่อยๆแหละฟังแบบวงของคนวงของใครของใครก็คือก็ฟังไปเรื่อยๆก็คือแบบ ก็ run ตามเพลงที่ในแอปเขา run มาให้นะคะก็ฟังไปเรื่อยฟังไปฟังมาก็มาเจอตรงที่เพลงของ SEVENTEEN นะคะเป็นเพลงตอนนั้นเพลง Hold My ใช่ไหมนั่นแหละเพลง Hold My นะคะ เราก็เลยฟังเฮ้ยแบบเพลงนี้ดีมากแบบละมุน soft ฟังแล้วแบบเข้ากับบรรยากาศแบบเหมือนเราแบบวิ่งอยู่ในทุ่งหญ้าคือแบบตอนนั้นก็นอนฟังคือแบบชอบเพลงนี้อ่ะคือแบบเพลงนี้วงอะไรทำไมว่า มันสไตล์เข้ากับเราได้เลยอะไรเงี้ยมันเป็นสไตล์ของเรานี่นะสไตล์ที่เราชอบฟังอะไรแบบนี้นะคะเราก็เลยแบบ พอฟังเพลงจบเราก็เลยแบบ ดูชื่อ ศิลปินนะคะในแอปเพลงนะคะว่าวงนี้ชื่อวงอะไรพอดูเสร็จเราก็ไปค้นหาใน YouTube ค้นหาใน YouTube แล้วก็ค้นหาเพลง Hold My นะคะขึ้นมาปุ๊บเราก็ดู MV ปุ๊บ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 ไปเรื่อยก็คือแบบเฮ้ยแบบทำไมทุกคนแบบ ใสอย่างนี้อะไรเงี้ยคือแบบมันวิ้งขึ้นมาเลยแบบเฮ้ยทำไมน่ารักอย่างนี้ทำไมทุกคนแบบเพลงน่ารักอะไรขนาดนี้นะคะ แล้วตอนนั้นเราก็เริ่มค้นหาแหละค้นหาประวัติค้นหาชื่อ member แล้วก็เริ่มแบบว่า ดูว่าคนนี้คือใครอย่างเงี้ยเริ่มจะจำชื่อกับจำหน้าเลย เริ่มเข้าสู่วงการที่แบบฉันจะติ่งจริงจังหรือเปล่าอันนั้นคือยังไม่รู้ตัวเองนะคะ ตอนนั้นก็เริ่มหาเมนนั่นแหละทุกคนก็เริ่มแบบว่าอุ้ย ฉันชอบใครอะตอนนั้นอะคือดู รายการของ อะไรนะ M2 อะทุกคนที่มันจะเป็นแบบ4K อะที่ทุกคนจะเต้นแบบเรียงต่อกันเป็นต่อแถวเป็นแบบแถวรถไฟอะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูแบบนี้แล้วกันเนาะ นั่นแหละแล้วก็แบบเราดูไปดูมาเราแบบก็จะดูเพื่อพยายามดูหน้าทุกคนเงี้ยให้จำได้ใช่ไหม เอา เราตกโดนตกเลยคนนึงก็คือแบบแรกๆเลยก็คือโดนตกเลยก็คือ DK นะคะ DK น่ารักมากตอนนั้นคือแบบจมูกน้องอะคือดูหน้าน้องแล้วมองแค่จมูกน้องเพราะจมูกน้องมีเสน่ห์มากน้องเป็นคนที่หน้ามีเสน่ห์มาก นั่นแหละแล้วก็ แค่นั้น ก็โดนอูจีอะโดนอูจีตกเลยก็คือแบบแค่นั้นจริงๆทุกคนคือไม่แบบไม่ได้เลือกเมนยากเลยสำหรับเราอูจีอะเป็นคนที่แบบ เหมือนกับจุดเด่นมากตัวเขาจะเล็กใช่ไหมล่ะเล็กแล้วตอนนั้นอะอูจีทำแบบ เป็นคนตัวเล็กทำสีผมที่มันแบบสว่างมากๆอะแล้วใน MV อะอูจีแบบผมทองปากแดงเนี่ยเหมือนเชอรี่อะทุกคนแล้วก็อยู่ในก้อนเมฆอะคือมันจะเด่นมากตอนนั้นเราก็เลยแบบเฮ้ย นี่แหละคือเราก็เลยชอบอูจีตรงนั้นนะคะก็กลายเป็นว่าเราก็ได้เมนมาเป็นอูจีเนี่ยแหละแล้วเราก็เลยเริ่มติ่ง SEVENTEEN มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตอนนั้นยังไม่รู้วิธีซื้อการ์ดซื้ออัลบั้มอะไรอย่างงี้ก็คือตอนนั้นก็คือยังแบบ GOT7ด้วย SEVENTEEN ด้วยอะไรเงี้ยก็คือแบบก็ยังแบบลังเลอยู่อะไรเงี้ยก็พอเราเริ่มติ่งจริงจังใช่ไหมเราก็ซื้ออัลบั้มมาเลยทุกคน ซื้ออัลบั้มมาเลยตอนนั้น เป็นอัลบั้ม You Make My Day นะคะ ก็เป็นใบนี้แหละที่เราแกะได้เนี่ยก็เป็นอันนี้แหละที่เราแกะได้ แล้วก็ว่าเรื่องการ์ดเคยโดนโกงไหมนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็จะมาพูดนะคะว่า จริง ๆ เราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้โดนอะไรแบบนี้ เราเป็นคนหนึ่งที่ยังคิดว่าตัวเองยังโชคดีอยู่ว่า ยังไม่เคยโดนโกงอะไรที่มันหนักๆถามว่ามีไหมก็มีนะคะ ทุกคนโกงแค่ 90 บาทเขาก็โกงเรา ตอนนั้นเป็นเหมือนเขามาเปิดหารการ์ดอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นการ์ดของอูจีนะคะ คือเรา หาคนหานะหาคนเปิดหารคือของอูจีอะไม่ได้ไงคนก็คืออูจีเต็มหมดเราก็เลยแบบไปเจอคนนี้เขาแบบเขายังมีอูจีอยู่นะ เราก็เลยแบบว่าทักไป แล้วเขาก็ ก็นั่นแหละทุกคนเราก็เลยทักไปขอหารอูจีด้วยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยก็พอเวลามันผ่านไปอะเรารู้สึกว่ามันนานเกินไปที่แบบ ของน่าจะส่งมาถึงเราแล้วใช่ไหมเพราะว่าของคนอื่นๆที่เขาแบบว่าคนอื่นเขาได้กันหมดแล้วทุกคนแต่เรายังไม่ได้เลยเราก็เลยแบบเริ่มสงสัยแล้วเริ่มแบบเอ๊ะ ว่าเอะใจแล้วเราก็เลยทักไปว่า สรุป อุจีที่เราเปิดหารไปได้ไหมคะ เขาก็แบบได้ค่ะได้แน่นอนอะไรเงี้ยคือตอนนั้นเราก็เลยไม่มั่นใจเราก็เลยแบบว่า ทวิตไปถามอีกคนที่เขาเคยบอกว่าคนเนี้ยเคยโกงนะเราก็เลยแบบ คนนี้เราคนนี้หรือเปล่าคนเดียวกันกับที่เราหารไปหรือเปล่าเนี่ยเราก็เลยไปสอบถามเขาดูนะคะ ว่ารู้จักคนนี้ไหมคะ เคยมีประวัติมาโกงหรือเปล่า เขาก็บอกอ๋อคนนี้แหละค่ะ ที่เคยโกงคนอื่นไปเราก็นั่นไงว่าแล้วว่าเราโดนแน่ๆเราก็เลยแบบว่าอ๋อเราก็เลยขอคำแนะนำแล้วก็สอบถามคนที่เราไปขอความช่วยเหลือเขาอะนั่นแหละอันนั้นเขาก็ดีมากนะคะ คือให้คำแนะนำเรามาดีมาก ให้แบบว่าบอกแม้กระทั่งว่าชื่อ Facebook อะไรนะ เพราะว่าตัวเขาไม่ได้โดนโกงเองนะคะ น้องของเขาก็คือเคยโดนโกงแล้วก็ เคยทักเฟซนะคะคนที่โกงก็คือคนนี้ที่โกงเราอะเขาก็ให้คนที่เขาให้คำแนะนำเรามาเขาก็ให้เฟซกับเรามาเราก็เลยแบบไปตามในเฟซเพราะว่าใน Twitter เขาบอกเราไปแล้วอย่างเงี้ยเราก็เลยไปตามในเฟซ คือตอนนั้นเราคิดในใจว่าเงินแค่ 90 บาทอะเราไม่ได้อยากได้คืนหรอกแต่เราอยากได้ของมากกว่า แล้ว มาทำแบบนี้กับเราได้ยังไงในเมื่อเราไว้ใจใช่ไหมเงินอะโกงเราไปอะเราไม่อะไรหรอกแต่เราเสียความรู้สึกที่แบบว่าเราไว้ใจอะของเราก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยทักไปถามเขาว่าจะเอายังไงคะ สรุป จะคืนเงินเราหรือว่า จะส่งของให้เรา แต่ในใจเราก็รู้แล้วแหละว่าของเราก็ไม่ได้แน่นอนเนาะเราก็เลยแกล้งไปเลยว่า ถ้าอย่างนั้นอะขอประจานนะคะ อันนี้คือเราพูดเฉยๆนะเราไม่ได้แบบว่าไม่ได้คิดที่จะทำหรอกเราก็แค่พูดไปเฉยว่า ถ้าไม่คืนเงินให้เราอะเราขอประจานนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เลยแบบว่าเหมือนกับตอนนั้นเขาก็เลยแบบ เราก็รู้สึกว่ายังโชคดีอยู่มั้งที่แบบเขาก็ยังคืนเงินให้เรานะคะ ทุกคนก็นั่นแหละมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราแบบโดนมา ไม่หนักเท่าไหร่สำหรับเรานะที่เราเจอมานะคะ ก็ที่เราติ่งมานะตอนเนี้ยตลอดเวลาที่เราติ่งมาเราก็ยังไม่เคยโดนนะคะ ทุกคน ก็นั่นแหละก็คือประสบการณ์เล็กๆน้อยๆของเรานะคะ ทุกคนก็สำหรับประสบการณ์ที่เราเล่าไปทั้งหมดตอนนี้นะคะ ก็คือก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนนะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ ยังดูยังฟังเราจนจบนะคะ ก็บางทีเราอาจจะพูดแบบติดๆขัดๆบ้างนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบพูดน้อยเนาะใครที่เรารู้จักเราหรือสนิทกับเราจะรู้ว่าเราเป็นคนที่พูดน้อยแล้วก็แบบไม่ค่อยพูดอะคือเรารู้ตัวเองว่าเราเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง อธิบายกับใครไปก็คือแบบกลัวเขาฟังเราไม่รู้เรื่องเราก็เลยไม่ค่อยได้พูดนะคะ ทุกคนเราพูดไม่เก่งเอาง่ายๆคือแค่เป็นคนที่พูดไม่เก่งนะคะ จริงๆคลิปนี้ก็อยากทำมานานแต่ว่า ก็ติดนั่นแหละที่เราแบบว่าเป็นคนที่แบบอธิบายกลัวคนอื่นแบบกลัวคนอื่นไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็เราเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ทุกคนเราก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยอยากจะแบบไม่กล้าที่จะมาทำนะคะ แต่วันนี้ก็คือแบบอยู่ๆก็แบบก็อยากตัดสินใจมาเล่าแหละว่ามันก็นานมาแล้วที่เราแบบว่ายังไม่เคยเล่าเรื่องนี้เนาะยังไม่เคยเล่าประสบการณ์อะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ยังทนฟังนะคะ ยังฟังเราอยู่นะคะ ก็สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะยังไงวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย